สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ วันนี้เรามาเล่นเกม FC 24 ใน PlayStation ห้า โหมดผู้จัดการทีมครับ วันนี้แมตช์นี้เราเจอกับบาเยิร์นมิวนิกไปเยือนที่ เยอรมนีครับ ก็เพื่อไม่การเสียเวลาไปรับชมกันเลย เพื่อนๆที่รับชมก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมกันด้วย ก็เนื่องจาก อี พี ที่แล้วเรา ชุดนี้เราเล่นดีนะ เราก็จะเอาลงต่อ แต่ถ้าว่า เมสันเมาส์ เราจะเอาอาราบัต ลงแทนคาซิมิโร่ครับ จากนั้นอิเล็กเซนแทน อิเล็กเซนแทนเมสันเมาส์เมสันเมาส์พักไปก่อน ประมาณนี้ครับ ฝั่งขวาเป็นแอนโทนี อาจจะใช้กานาโชไป ประตูเป็นเบยันดีครับโอนหน้าพักไปก่อน แบ็กซ้ายเป็นให้โอกาสมาร์ติเนสกับลูกชอไปครับฝั่งซ้าย เพื่อการเซลล่าลุยครับไปที่สนามอารีนา ประเทศเยอรมัน สนามเหย้าของ บาเยิร์นมิวนิกครับ นี่ครับบรรยากาศนอกสนาม
Hello and a warm welcome to a glorious night for football.
มาเล่นเกมครับ เริ่มเกมมาเป็นฝั่งแมนยูได้เคลียร์บอลบุกจากขวาไปซ้าย บรรยากาศโอเคครับ
And alongside me,
กลางคืน แจ่มใสครับนัดนี้
and this is where it
แจ่มใสงี้ก็เล่นแบบง่ายๆครับสบายๆลิซันโด
the group stage match day one. My goodness,
เราแพ้ทีมเล็กอาจจะมาโค่นทีมใหญ่ก็ว่าได้
versus Manchester United.
Well, thanks, Derek. This should be a tight group, so it's vital these teams get off to a good start here.
ระบัด
This should be a very competitive game tonight.
โซเฟีย กานาโชกานาโชกระชากไม่ผ่านเดวิด
United struggling to keep possession here.
ไหนมา
And so they starting eleven for Bayern.
ไลน์อัพด้านล่างฮะ
David Alaba plays with Matthijs de Ligt in central defence. Kingsley Coman plays with Leroy Sané in the wide areas. And the responsibility
เรามาเน้นที่แมนยูครับ
line today goes
เน้นที่รูปเกมตั้งรับแล้วรอสวนกลับ เรามี
United have chosen this particular shape. Christian Eriksen
ตั้งรับรอสวนกลับสูตรของเรา แล้วก็ เจาะด้านข้างตัดมาตรงกลางจ่ายให้เพื่อนยิงครับ เราเย็นล้ำหน้าเปล่าอาจารย์
He must favour the cross.
โอ้โหหลุดมาใน เกือบโดน
Really respectable
เดวิดเออขออภัยครับเดวิดเดวิดเนี่ยไม่
Squeeze inside.
โค้ชของเราเครียดครับเกือบโดนนัดที่แล้วแพ้มา อี พี ที่แล้ว อี พี นี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องเน้นหน่อยครับ มีแฮร์รี่เคนไหมเนี่ย แฮร์รี่เคนหน้าเป้าด้วย
Rafael Varane.
ราเฟล ทีวันบิสก้า
To Wan-Bissaka.
โอ้โหแฮร์รี่เคนดักทางไม่ได้
What you call defending from the front.
ปั๊มดิ
Here.
วานบิสวานบิส วิ่งดิครับ มันไม่ล้ำหน้าเนี่ยตรงนี้วิ่งนำทางหน่อยก็ได้ เด็กน้อยกันนะโชเอ้ย
Well, you can't look too much further than Bayern, can you? They're such a
มีคิดเจเลเซนคุมในแดนกลางครับแมนยู
Mind you, United are a joy to watch with their brand of football, so it'll be interesting
มาคัสแรชฟอร์ด
this group pans out.
มาคัสมาคัส
Making the run to the inside.
มาคัสยิงโอ้โหนอยเออร์เซฟ นี่แหละครับเลี้ยงตัดเข้าไปยิง อันนี้คิดเจเลเซนครับ รับหน้าที่เตะมุม เปิดไปลุ้นกันเลย ทำไมเปิดไปที่เสาแรก เราก็เลือกมาเสาไกลอยู่ทำไมเปิด เสาแรก วาเยนสวนมาผมมั่ง
And Bayern moving the ball with purpose. Cuts it back.
โอ้โห super save ยิงซาเน่ซ้ำไม่ตรงกรอบ
A difficult angle,
เกือบโดนฮะ
Well, he took the wrong decision
ไปยินดี
He surely had to cut that back.
นัดที่แล้วเจอกับไบรตันก็ถือว่าเล่นดีครับมีแต่พลาดลูกเดียวก็ไม่เป็นไร เกมนี้ก็ เป็นบอลกับพื้นครับ บุกฝั่งนี้แล้วกัน มาคัสแรชฟอร์ด
To escape the conclusion that Harry Kane
มาคัสมาดิครับมาคัสแรชฟอร์ดมาคัสออกไปที่มาเชียว
What a chance this is, Derek.
แปรลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาเชียว go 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 โอ้โหง่ายๆครับลูกนี้ บุกเจาะทางฝั่งซ้ายครับมาคัสแรชฟอร์ดมาเชียวครับประสานงานกัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่นะครับเจอทีมเล็กเล่นไม่ได้ครับเจอทีมใหญ่เล่นดีครับ
What a pass this is from Rashford. But he's
แบบนี้ฮะ
so much work
ยังไงก็เข้าครับ
Just look at the strength he shows to
นอยโอนอยเออร์จะออกมาตัดบอลก็ ปฏิกิริยาช้าไปหน่อยฮะตัดไม่ทันดีใจครับ แต่ก็อย่าพึ่ง เหิมเกิมอะเวลายังไม่หมด ในนาทีที่ยี่สิบเวลายังเหลือเพียบ
Well, the ball is
เราก็ต้องไปเอาบอลมาครองก่อน
Come up with the right reply.
ถ้าไม่มีโจโชคิมิโจโชคิมิล่าสุดย้ายไปไหนไม่ทราบนะ หรืออยู่กับบาเยิร์นเราต้องไปอัปเดตข่าวก่อน ตั้งรับครับตั้งรับ เม้งเพเกม ลูกเกม ลูกเกม จังหวะนี้โดนยิงเดี๋ยว โอ้โห
Well, can Bayern
สาปั๊มบอลแย่งบอลมาได้แต่ก็มีโอกาสให้เขายิงครับมาดู hyper motion ครับ super save ครับมือแทบหักโอ้โหนิ้วกลางครับ นิ้วกลางแทบหักยิงแบบนี้ มาตั้งรับลูกเตะมุม เปิดมาเสาแรกขึ้นมงเฮลิเคนออก
It's going to be United's free kick.
เราได้ฟรีคิกครับ ลูกตั้งเตะขึ้นไป วันนี้เรามา เน้น เน้นเกมรับสวนกลับ เข้าไป น้ำมัน ขอไปครับ ไปลุยกันต่อ เล่นกันในกรอบเขตโทษนะ
Rafael Varane.
เขาบุกขึ้นมาครับเขาบุกมาแล้วเนี่ยสองสามคน
It's with Martinez.
ทีนี้ตรงนี้ตรงกลางกับ
Here's Luke Shaw.
ข้างหน้าจะว่างมีพื้นที่ให้เรา อ้าว
Oh, they have it again.
ไปวิ่งชนเขาซะแล้ว อาราบัต
Kane.
อาราบัตโอ้โหเคนยิงใส่ก้อย
Accurate enough, Stuart.
จะเหนือไปไหนครับ
He should do better there, but at least they're now knocking on the door.
เหนือเหลือ เกินเหนือเหลือเกิน ใส่ก้อย โอ้โหข้ามคานนิดเดียว เรามีสกอร์นำอยู่หนึ่งลูกฮะไม่รีบครับ
Lisandro Martinez.
บุกฝั่งนู้นบ้าง
On to Wan-Bissaka. Clean challenge.
อานาโช เกมรับ
Davies. On to Kane. Could be. Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that. Well, transfer speculation is all part of football.
อะไรครับเนี่ยมีการ confirm ว่าโบคาจูเนียร์ได้ใครเนี่ย
Been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed, Stuart.
ในค่าตัว สี่จุดหนึ่งล้าน เอายังไม่ปิด ตลาดนักเตะอีกเหรอ
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two.
ตอนนี้มาเน้นที่
He seems to have a bright future ahead of him.
แมนยูครับนำอยู่หนึ่งศูนย์ รูปเกม
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
บุกขึ้นไม่ได้ ครับโดน ตอบโต้อย่างเดียวเลย มาอีกแล้วครับฝั่งนี้มาคัสแรชฟอร์ด
Rashford
มามาคัสมาคัสมาคัสจี้ไปมาคัสล็อก จานฟาว
is a tackle and a half.
จุดโทษ ไม่ได้จุดโทษครับ
Leroy Sané.
ลูกได้ เปรียบ
A foul, but advantage Bayern. Moving the ball forward, how creative can they be?
มาดิเกมรับ เกมรับ
Well, that's wonderful attacking play.
เก่งจะเก่งไปไหนแฮร์รี่เคน เก่งเกินเลี้ยงไป ยิงเลยไหม
And it's still on. Able to fend
โอ้โห
to level it up.
แฮร์รี่เคนลูกนี้ให้เลย ไอ้รอยซาเน่ โดนง่ายเหลือ เกินครับโอ้แฮร์รี่เคน
Here we can see it again. They go over the line
ลาเฟเอลวาราน
furious. They just have to get tighter here.
เหมือนจะเอาอยู่นะครับแต่เอาไม่อยู่เรา
Deal with the danger.
เลี้ยงเลี้ยงผ่าน ลูกชอมา
Otherwise, that's the outcome. Not good enough defensively.
ยิงแบบนี้ก็รับไม่ได้แล้วครับ จอจอ
Well, he knows this is going to be a tough game now.
โอ้โห โค้ช
He's got to get his side playing again here.
อารมณ์ เสียเลย สารนำอยู่ฮะ
So underway again following the goal that made things level.
ไม่เป็นไรเราบุกฝั่งนี้ก็ได้
Here's Luke Shaw.
ลองรับหน้า
Given away by Manchester United.
Joshua Kimmich. Jamal Musiala. Promising move this from Bayern.
แฮร์รี่เคนนะเราต้องประกบแฮร์รี่เคนให้อยู่
But nothing comes of it. It might be a favourable situation this for Manchester United.
ประกบแฮร์รี่เคนให้ อยู่ลูกชอไป ลูกชอลูกชอลูกชอ จี้ อิเล็กเซนอิเล็กเซน
Eriksen.
การปั๊มบอล
Fine tackle there to prevent the chance.
เกมนี้จะเก็บแต้มกลับออกไปได้ไหม
Musiala. Konrad Laimer. Kane. So two minutes of stoppage time to be added on.
มาแล้วครับ มาเยือนมิวนิกก่อนจะหมดครึ่งแรก เดี๋ยว เอาเอาหลุดทั้งนั้นมาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ
Rashford
มาดิครับ
must take the lead here.
โอ้โหมาคันเลฟฟอร์ด
Got to say, it has been coming.
โอ้โห เข้าไปเฉยเลยครับ เลี้ยงมาคนเดียว ก่อนหมดครึ่งแรกครับนำแล้วสอง
Well, let's look at this again, Derek. Transition when the ball changes hands is so quick, and the finish is clinical.
หนึ่ง ประตูต่อสองครับแมน ยูขึ้นนำนึกว่าจะไม่เข้า
He just makes it look so easy, doesn't he?
เข้าซะงั้นแหละครับมาคัสแรดฟอร์ดแปด้วยเท้าซ้ายครับผ่านนอยเออร์เข้าไป ตอนแรกจะแปด้วยเท้าขวาครับ สองหนึ่งครับสองหนึ่งครับขึ้นนำไปแล้ว นำก่อนหมดเวลาด้วยก็ ครึ่ง
So the whistle then, we're at the halfway stage in this match.
จบครึ่งแรกครับ สี่สิบห้านาทีไป รอรับชมครึ่งหลังกันต่อ อาจจะไปดูบรรยากาศในห้องแต่งตัวของไบเยิร์นมิ วนิกด้วย
Well, one thing we'd have to say about Mark.
ไม่มีนะครับ มีผู้เล่นสำรองมาวอร์มอัพกัน เริ่มครึ่งหลังฮะเริ่มงานเสีย เวลา
So they get the ball rolling again, and Bayern behind going into the second half.
เรานำอยู่ครับ สองประตู ต่อหนึ่งวันนี้มาเยือนนะ
Can they summon the right response?
แล้วก็ เล่นเกมให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม หากผิดพลาดขออภัยฮะชื่นชอบอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วย สำหรับ อี พี นี้ โอ้โห โดนใบแน่ ใบเหลืองหรือ
Quite possibly a yellow card as the
ใบแดงเนี่ย โอ้ yellow ครับ ขออภัย
stopped.
ใบเหลืองแรกมาแล้วครับ
Decision taken by the referee.
Well, he knew he was going to get booked.
ดี ไม่โดนใบแดง
It's a poor tackle, really.
อันนี้ยอมรับครับเสียบทั้งตัวครับสารนี่ ลอยทั้งตัวครับ มีผู้ช่วยผู้ตัดสินด้านด้านหลังนะ ว่างๆเอาตังค์ไปตัดผมบ้างครับผมยาวแล้ว มาดูบรรยากาศในสนามบาเยิร์นมิวนิกครับ แล้วก็มาเน้นเน้นเกมรับของเรา แมนยูแบบนี้เราก็เสียบไม่ได้แล้วเนี่ยลูกชอ
Kane.
เลกิลอน
Return to Sané.
ตักมา เข้ามือครับ
And Bayern, the recipients of the free kick here.
เอา แล้วค่อยไปฟาวอะไรครับเนี่ย
It's a substitution for Bayern.
เปลี่ยนตัวฮะโทมัสมุลเลอร์ลงมา แทนซาเน่โดนเสียบไปเมื่อสักครู่เจ็บหรือเปล่า โทมัสมุลเลอร์ลงมาก็ โอ้อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย
Coman.
เอา โอ้โหอะไรครับเนี่ยเขายึกยักยึกยักแล้วก็
Game! And they weren't behind for long.
เข้าบอลพวด โอ้โห ง่ายเกินโดนนะ
Well, here's the replay.
ไม่เข้าใจครับไอ้
He's got such quick feet, hasn't he?
FC ยี่สิบสี่เลยทำไมมัน
Just look how he goes past his marker to get his shot away.
ดู
That's a really good goal.
เหมือนมันอืดมันช้าไงไม่รู้โดนซะงั้น มุมนี้ใครจะรับได้ โดนตีเสมอง่ายมากเลย
Well, disappointment, anger, frustration, whatever is going through his mind, he needs to get his team going again here.
แต่ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ช่างมัน
Lisandro Martinez.
ไปบุกฝั่งนู้นใหม่
Here's Luke Shaw.
มาคัสแรดฟอร์ด มาคัส
Rashford.
มาคัส มาคัส
He cuts it back. Blocked it brilliantly.
โอ้โห
Oh, the post denied him.
ไม่ได้ประตู เหลือเชื่อ บุกฝั่งนี้มั่งก็ได้
Well, United can count themselves a little bit unlucky not to be leading here.
ไปไหนเนี่ยปีก เนี้ย อา เลฮันโดกานา
A matter of inches, but you sense a goal is coming.
โช โอ้โห เดวิส
Out of play. United throw-in coming up.
เหนียวเหลือ เกินฝั่งซ้าย เหนียวเหลือเกิน บุกดิ บุก บุก เออ ให้บุก
On to Wan-Bissaka.
ตั้งรับอยู่นั่นแหละ มา เปิด
Well, not a cross that will live long in the memory.
อย่าได้เปิดนะแบบนี้วันเบซัก้า เปลี่ยนตัวด้วย เราอยากใช้การนาโชด้วยไม่เป็นไรเอาแอนโทนีลงไปแล้วกัน แอนโทนีลงไป ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนตัว
And with play stopped, they will make the change now.
สิบเจ็ด ออกยี่สิบเอ็ดเข้า สิบเจ็ดลงมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยการนาโช เงียบไปจากเกม มาเซียว
Good work to win the ball back by United. Will he play it in? Can they forge ahead?
อื้อหือเกือบเข้ามาคันแรดฟอร์ด
For the keeper.
Well, they should be ahead now.
เซฟได้อีกน้อยๆเออ
Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
ดูให้โปรโมชั่นไม่ เข้าจะมาดูทำไม พุ่งออกมา โดนเข่าโดนขากันนูเนียไปหมดครับ มันลุ้นลูกเตะมุม บูโน่ เปิดมุม ไป
And over comes the corner.
ขึ้นเสาแรก
Not quite the clearance they were hoping for.
มุลเลอร์ เก็บบอลได้ ผมมอง
And we very much hope you'll join us for more live Premier League action on E A T V.
ไหนบอลนะ
It's Manchester United facing Burnley.
Well, the fixtures are coming thick and fast. Should be a good game, that. Hopefully, I'm not just giving it the commentator's curse.
เอาฟาว เปลี่ยนตัวไหมมาเชียเปลี่ยนตัวแล้วกัน
The free kick decision going the way of Bayern.
เหนื่อยแล้ว ครับ มาส่งกองหน้า
So making the substitution now.
มีความเร็วลงมาแล้วกัน น่าจะวิ่งนำทางอยู่นะคนนี้
And so thirty minutes left for play in this one. And he has options available. Oh, very
เนี่ยพอเราปั๊มบอลได้แล้วก็ไม่ ระบบ เอ ไอ ไม่แย่งบอลคืนกลับมาปล่อยไปงั้นน่ะต้องรอให้เรากด อย่าโดนนะ ดูดิมาเป็นระบบ มาเป็นระบบเคลียร์ไปก่อน คืนกลับมาเอาบอลไม่ทันอีกกลับตัวไม่ทัน มาความเร็วมาแล้ว จี้ไปจี้ไปจี้ไป ล็อกโอ้โหอาราบา เอาอาราบามันอยู่นี่ครับ เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวกองหลังทำไมครับเนี่ย โค้ช อาราบากลับมาบาเยิร์นมิวนิกแล้วครับ แกนาบี้ลงมาแล้ว วาลานเหนื่อยครับเอาลินเดเลฟเบอร์ห้าลงมา มาแอนโทนีเท้าซ้ายแอนโทนีแอนโทนีแอนโทนี แอนโทนียิงโอ้ยหลุดไปไหนครับเนี่ย แอนโทนี โอ้โหตรงกรอบแล้วแต่ไปปิ้นไซก้อย
Well, the stats back up what we've seen so far.
ลูกนี้ไม่ได้
Some good attacking football, chances for both teams, and plenty to enjoy.
โอกาสแปดต่อ เจ็ด
Let's hope for more of the same.
Konrad Laimer. This is Müller. Well, it's pass after pass, keeping their opponents thinking.
ทางครับบอล เริ่มกดดันฮะเริ่มหมด
Here it is now, a substitution.
เวลาเริ่มกดดัน เปลี่ยนตัวครับบาเยิร์นมิวนิก
Konrad Laimer. And defensive play to be applauded.
แอนโทนี่ ฝั่งนี้ให้ให้คุณเลยนะฝั่งนี้ฝั่งเนี้ย โอ้โหเลี้ยง เลยไปไหน
Bayern pushing forward with options available. Well, nothing comes of it. It looks promising.
อันบิซาก้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปปั๊มกันในกรอบเขตโทษนะ
Inside he goes. Kane. Now with Guerreiro. Can he put them in front?
ยิง super save เกือบโดน
It was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
มุลเลอร์ครับ เกือบเป็น super sub
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper, but surely he should have scored there.
โอ้โห กระหึ่ม ทั้งสนาม แล้วครับตอนนี้บาเยิร์นมิวนิก
That's a big, big chance.
เล่นสั้นหรือเปล่า
Well, a short corner here.
เล่นสั้น
Coman.
Great defending. One block after another.
ยิงโอ้โหโดนจนได้ครับ
His team precisely what
ใครเนี่ยอาราบา
now he deserves to celebrate it.
โอ้โห นำสองครั้งแล้วก็โดนแซงครับสามประตูต่อสอง เหลือเชื่อครับ เอฟซี
Well, here it is again, and the way they've been playing, that was always going to happen.
ยี่สิบสี่ ไม่ ชนะครับ
They've really been piling on the pressure here.
ติดต่อกันหลาย อี พี แล้วครับ โอ้โหรับแล้วครับแต่ปัดไม่อยู่ครับ เอาไงกันดี
What a big moment in the dying embers.
เริ่ม
Will it prove decisive here?
เริ่มท่าไม่ดีแล้วครับ
Lisandro Martinez. Anthony.
จี้ไป จี้ไป
Moving forward effectively.
จี้ไปจี้ไป
And angling it back.
โอ้โหจะยิงก็ติดอีก
Harry Kane. It's with Guerrero.
ของเขาวิ่งนำทางรอให้จ่ายครับของเราไม่จ่ายครับ
Gnabry.
ยิง
To it easily, the keeper.
เกือบเกือบเกือบเรียบรับผิดทาง มาคัสแรดฟอร์ดมาด้วย มาคัสมาเยอะ
Clock is against Manchester United here,
มาคัส มาคัส
but their dreams remain alive. Can he finish?
ยิงติด
And intercepted it. Coman.
หมดเวลาแล้วแพ้อีกแล้ว อี พี นี้ จะแพ้อีกแล้วเหรอ อุตส่าห์เตะแบบดีๆ
This is Alaba.
เกมรับไม่ดีครับ
Coman.
เกมผู้ตัดสินยังไม่เป่าหมดเวลาอย่าเพิ่งนับศพ อิเล็กเซน จ่าย มา
Fine ball from Eriksen.
โอ้โหโดน
Oh, it comes to nothing in the end.
ปั๊ม
Really should have made more of that.
เตะมุมหรือเปล่าไม่ได้เตะมุมด้วย จบนัดนี้ต้องไปแก้เกมกันอีกยาวเลยครับ แพ้มา สามสี่ นัดติดแล้วแพ้อาร์เซนอลไบรตันบาเยิร์น ตอนเจอ อาร์เซนอลก็แพ้ใครมาอีกไม่รู้
The electronic board has been held in the air, and we're going to have a minimum of four added minutes. Angles it back.
เอาหลุดเรียบร้อยมาคัตแรดฟอร์ด
Levels it in the closing phase of this game.
ตีเสมอซะ งั้น มึงจะเข้าก็เข้าครับ
Well, here's the replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, and then the finish is fairly simple in the end.
เกือบไม่ เข้าด้วย
That's a good goal.
สามสาม
Well, that picture says it all.
สามสามครับ สามสาม
His team are back in the game now.
ทดเวลา แล้ว
So back underway, and there we have it. Six goals Divided evenly. Konrad Laimer.
ทดเวลาแล้วสี่นาที ทดเวลาแล้ว
Very fine read.
โอ้โหอาราบา ช่องนี้ ช่องนี้เพื่อคุณเป็นว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกใน FC ยี่สิบสี่ PlayStation ห้า โหมดผู้จัดการทีมเม้งเพย์เกมครับ ก็เสมอกับบาเยิร์นไปด้วยสกอร์สกอร์สามประตูต่อสาม ก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยนะมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกม ก็เล่นเกมให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่มีผลกระทบต่อสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไว้พบกัน อี พี ต่อไปนัดหน้าวันนี้สวัสดีครับ